No can do.
มึงจะหนีไปไหน ปากดี มิสแกน ปากดี มิสแกน มาใครจะอยู่ใครจะไป ปัง นี่นะคะ
City,
เอาละค่ะสวัสดีทุกคน
and I
นะคะพบกับ
can't let anyone ruin it.
ช่องของ Warkyrie แล้วนะคะ วันนี้นะคะ Warkyrie จะมาเล่น Kai'Sa กับ patch ใหม่นะคะ ที่เพิ่ง buff มาเลย ทุกคนคิดถึงกันไหมเอาดีๆแม
Be guardians, face our fears.
่ คลิปอัดตอนตีสี่ก็อาจจะแบบ Energy กรีน
Push forward, never waver.
เบาลงทุกคน แล้วใครเป็น เอ ดี อีดอกกูงง teleport ล้านตัวอีดอกสี่ตัว จะมาจับใครคะจะมาปล้นใครเอ่ย มึงเจอ แน่ buff patch ใหม่มิสแกน
They're counting on me.
มีเวลสองเลยเหรอ
The mission comes first.
โดนอยู่แล้วแหละอีดอก
This means war.
มึงจะหนีไปไหน ปากดี มิสแกน ปากดี มิสแกน อย่าหนีโอ้ย อีดอกทองนี่
The darkness was beaten once.
ทางลักเย็ด ทำไม damage กู เบาจังวะอีไคสามึง
It can be again.
buff มาจริงเนี่ย
Much better.
ก็
อย่ามาเก่งกับกูนะอีปลาทอง
นี่นะคะ หนูรู้จัก W พี่หรือเปล่าลูก มิสแกน มิสแกน จะหนีไปไหนมึงอะอย่ามั่นนะคะ อย่ามั่นนะคะ
I will make a difference here. I have to. All right, let's go.
มิสแกน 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 อีดอก อีแฝดสยามตายไปเลยค่ะมึง อ่ะ อย่ามั่นนี่นะคะ
No time to rest. We save.
น่ารำคาญคอ
Whatever the cost, it's worth it.
กี มันตายไปเลยอีดอกนี่ก็มั่นนี่ก็มั่นวิคิวไม่ถึงอ่ะคุณเจ๊ใครมาเอาจริงๆนะคะ
Nice! Another down.
เรื่อง rune นะทุกคนสามารถใช้ rune นี้ หรือว่า rune นี้ก็ได้นะคะ ก็คือการเอาเงินเนี่ยแหละ ก็คือถ้ามั่นใจว่าตัวเองฆ่าได้ก็เอาเงิน ถ้าฆ่าใครไม่ได้นะคะ ก็เอา rune นี้ไปเนาะแล้วติดหนี้ชาวบ้านใครก็อย่าลืมไปคืนนะคะ
Get him, Ina!
ไปเรื่อยมากดอก
Together, stars light the universe.
ไม่นะคะทั้งอีเคนทั้งอีลิซันด้ามา โอ้ย
Eyes on the horizon.
มึงก็ วาร์ปมาดิดอก
An ally has been slain.
เก่งจริงมึงก็วาร์ปกันมาดิอีอันตีของกู
Growing up means making your own.
เก่งจริงมึงก็วาร์ปมาสิ อีดอกอะไรขนาดนั้นนะแห่กันลงมา บ้ามาก
Where are you? I won't just stand by.
ปากดีมิสแกนปากดีมิสแกนมาใครจะอยู่ใครจะไปมิสแกนปากดี
Rampage.
ว้ายก็คืออีรักอะโผล่เลยล่างนิดนึงเจ๊
Ally has been slain. An enemy has been slain.
โอ้ย โอ้ย
Double kill. You have slain an enemy.
ไว้แล้วกูเดินเดินนอกป้อมเวอร์
It never gets easier.
อืออีดอกเลิศเกะกรุบเกะกรุบมิสแกนมิสแกนมิสแกน สันดานนี่มาอีกแล้ว
Shut down.
อ่าฉันงงมากเมื่อกี้อีเทสก็คือไม่ดึงเวอร์ก็คือไม่ดึงกระเทยงงเลยไม่ดึงเวอร์ กระเทยมึน
I don't care Boston. I don't care U S A, you know. I care just my life.
Slain an enemy.
หูแรงเกินอ่ะ
Enemy killing spree.
ไม่เคยเจอใครแรงขนาดนี้ แล้วใครเทเลอ่ะ อีหลักจะเทเลกี่โมง
I still believe in the first light.
ไม่ต้องติ๊ก มึงอะลงมาบ้าง เลิกติ๊กก่อนอีหลักมึงอะลงมาบ้างค่ะคุณเจเนาะ
An enemy has been slain.
ชีวิตนี้ไม่ต้องรอให้พ่อแม่มึงตายนะคะไม่ไม่ต้องรอนะคะมาได้เลยนะคะลงมาล่างได้เลยนะคะเหมือนทีมนู้นนะคะมาประมาณหกหรือหกแปดแสน ล้านรอบ
An oath is more than just words. It's a promise. Come on, come on.
ตัวมันหนีทั้งคู่ นี่ก็เป็นโง่เกิน
You have slain an enemy.
ตายหนึ่ง
An ally has been slain.
ตายสอง
Shut down.
มิสแกนมิสแกน
An enemy has been slain.
มิสแกน ไม่เนี่ยแล้วมาได้ยังหึแล้วจะมาได้ยังรักอ่ะ หึนักใครเทเลมาอีก เย็นเรียกเทเลอีก
Face our fears.
โลดอีรักมาอีกขยันมาหน่อย โลดอีรักล็อกสวยนี่
An ally has been slain.
โอ้ไม่เป็นไรรักนิดเดียว
An enemy has been slain.
Just let go.
An ally has been slain.
นี่นะคะ
Killing
อยากมั่นอะไรมึงอะ ได้แล้วเนาะ มาค่ะ
พูดออกมา I never liked you. พูดออกมา Let's go. กล้าไหม
ตายอ่ะ สู้ไม่ได้อ่ะ
An ally has been slain.
I will make a difference here. I have to.
ทุกคนคือแบบว่าเมื่อกี้จะแฟดใช่ไหมแต่กลัวเสียศักดิ์ศรีไปนิดนึงอ่ะเอาก็ตายค่ะอีดอกถ้าไม่แฟดก็ตายค่ะเมื่อกี้
Rampage.
กูงงเลยมาถึงเจอกูรูดหาย สนุกมาก
You have slain an enemy.
Not take it.
ก็คือป้อมยิงแรงมาก
Not alone. I'm not afraid.
Your team has destroyed a turret.
อะไร
An ally has been slain.
อีดอก
You have slain an enemy.
อุ๊ย
You have been slain.
กดแฟดไม่ติดหรออุ๊ยนิดเดียวเองอะ
No can do.
You have slain an enemy.
ปัง นี่นะ คะมิสแกนมิสแกน
Stay down. I won't fail.
ไปแล้วกลัว เย็ดเดียวมันแรง แฟดเลยกูก็แฟดค่ะกูก็กลัว
Eyes on the horizon.
Rampage.
เป็นไรนะเกิด
An ally has been slain.
โอ้โห
Enemy has been slain.
เย็ดเรียวมันแรงนะ ไม่ว่ากู โอ
Ally has been slain.
้ ช่วยด้วย เชี่ยแม่งแรงเกิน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  ไปแล้วจ้ะวี Warkyrie วี บุควี
Double kill.
ปากดีมิสแกนปากดีมิสแกนมาใครจะอยู่ใครจะไปมิสแกนปากดี
Save the world.
An enemy has been slain.
อย่ามั่นเอียเดียวนี่ อย่ามั่นมิสแกนนะคะศึกมิสแกน ศึกมิสแกน
No time to rest.
รวมพลัง power puff girl ไหนยะ กดกี่โมงอะ นี่นะคะ มั่นอะไร
Enemy has been slain.
อี ลูกมึงก็มั่น
Ally has been slain.
ตอนนี้ไป
Just a plain girl with a magical bunny shooting starlight. Nothing new.
ตายแบบงงเลย นี่นะคะ เย็ดเหลี่ยมเย็ดเหลี่ยมเย็ดเหลี่ยม
Has been destroyed.
มันอีนี่มันอีนี่มันอุ้ยแต่อีนี่แรงอะ มันมั่นแต่มันแรงนะ
Godlike.
มอดีไหมอะ
An enemy has been slain. Your team has destroyed an inhibitor.
มอดีกับมัน อุ้ยเยี่ยมมอดีกู มอดีแรงมากเลยนะมึงสิงเพื่อนกู แล้วจับเพื่อนกูไปทรมาน กลับแล้วเด้ออีดอกได้เรื่อง แล้วก็จะสร้างความเสียหายเวทโอ้ก็สร้างความเสียหายเวทเป็นลูกดอกสร้างความเสียหาย
Being a star guardian, I get to have my wish.
เปียง
Ugh, what a mess. Don't
ตายดอกเก่งกล้าสามารถเก่งกล้าสามารถมิสแกนมิสแกนมาดูว่าใครจะอยู่ใครจะไป
Legendary. An enemy has been slain.
ใครจะอยู่ใครจะไป ใครจะอยู่ใครจะไป
Double kill.
ใครจะอยู่ใครจะไปอีดอกใครจะอยู่ใครจะไปมิสแกนมิสแกน
Aced.
มึงเจอกูอีสัตว์นรกอืมนะคะ
Your team has destroyed a turret.
จบ ไคสะมันเลิศทุกคนมัน
Your team has destroyed a turret.
เลิศ
An ally has been slain.
Keep up the pressure. You're doing well.
Victory!
ให้เทสค่ะถึงจะแบบโบโบเบเบ้บ้างก็เลิศเพราะว่าเขาช่วยเราเยอะนะคะทุกคนวู้ damage ห้าหมื่นนี่นะคะเล่นสาย เอ ดี แบบ damage ห้าหมื่นทุกคนเอาลองเอาไปปรับใช้กันได้ทุกคน เพราะว่า Kai'Sa เพราะว่า Kai'Sa เขา buff มานะคะ ก็คือทำให้แบบเราเล่นได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็คือมันเล่นง่ายอยู่แล้วล่ะตัวมันแต่แค่แบบว่าอีทีมนู้นแรงเกิน <laughs> อีทีมนู้นก็แรงเหมือนกันนะ damage อะเออเอาจริงๆ ทุกคน เอาละค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างกับการเล่น Kai'Sa ที่ buff patch ใหม่แล้วก็ skin สวยๆแบบนี้ เออ หวังว่าทุกคนน่าจะชอบนะคะ แต่เอาจริงๆแนะนำนะคะ ออกเป็น Statikk Shiv นาวาลีแล้วก็ขึ้นโรนันฮอริเคนก็ได้นะคะ หรือว่าจะออกเป็นแบบเราก็ได้เลยได้แบบได้ทุกรูปแบบนะคะ แล้วแต่คนถนัดดูรูปแบบเกมไปด้วยนะคะ เวลาออกไอเทมให้ชีเนาะเอาละค่ะทุกคนหวังว่าน่าจะชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของ Warkyrie ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ แล้วใครอยากเป็นสปอนเซอร์ให้กับหลาย ๆ อย่างรีวิวอะไรนู่นนี่นั่นก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย สามารถทักแฟนเพจมาได้เลยนะคะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย บาย